ครับผมกราบสวัสดีทุกๆท่านเนาะครับเนาะกะ มื้อนี้กะคือเก่าครับผมมื้อนี้กะ มาตกปลาครับผมกะ หลังจากที่วันหยุดเนาะครับเนาะปวดหัวมาเช้านี่ครับมาช่วงบ่ายครับผม กะนี่ครับสภาพไม้ กะลงไป ทั้งหมด9เนาะครับเนาะตอนนี้ก็เก็บไปแล้วหาเหลือ4เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งโตปลาเนาะครับเนาะกับพอมีโตอยู่ครับโอ้ เกือบหงายท้อง มืนครับมืน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งโตปลาเนาะครับเนาะ นี่ก็พอมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ครับผมนี่ครับ โอ้ขออนุญาตเช็ดกล่องนะครับเด้อ ครับผมก็เป็นโตปลาของมือนี้นะครับเนาะ กะ พอได้กินอยู่ครับมือนี้กะ อากาศมันร้อนแห้งครับมือนี้กะ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าโต้งฟิชชิ่งนะเด้อครับผม กะตอนนี้ก็มีเขาอยู่แต่ว่ามันอากาศ มันค่ำแล้วครับผม อากาศก็ร้อนๆอบอ้าวแน่จักหน่อยแล้ว กะนี่ครับสภาพไม้ พามาเบิ่งบรรยากาศรอบบ่อครับผมรอบอ่างครับผม ก็เป็นอ่างหนองหินสุโขทัยคือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องซอยกดติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ช่องน้าโต้งฟิชชิ่งนะด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมน้าโต้งได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมกันอีกต่อไปครับ ก็มีเขาอยู่ครับมีเขาอยู่ นี่ครับ นี่ครับ เขาเลยเนาะครับเนาะ กำลังสิลำล่าพี่น้อง ก็มีตึกๆตักๆอยู่ครับ ติดบอเท่านั้นแหละพี่น้อง ติดครับผม อ่ะพี่น้องเบิ่งกันเลย ก่อนกลับนะครับเนาะ แต่พอมีโตให้พี่น้องได้เห็นกันอยู่ โอ้สูแห้งครับ ขณะที่เป็นปลาตะเพียนคือเราแหละครับ มาแล้วครับผมเจ้าเดิม ติดตะเพียนครับผม ใส่งามๆครับผม โอ้ติดหินติดหิน นี่ครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับผม ว่าสิเก็บเบ็ดเมื่อแล้วครับก็เก็บไปแล้วชุดแรก นี่ครับพี่น้อง ก็ยังมีผลงานอยู่ก่อนล่ำลาพี่น้องนะครับเนาะ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนะโต้งฟิชชิ่งได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ มื้อนี้ก็ น่าจะซิปอยู่ครับมื้อนี้เป็นไส้รุ่นๆครับผม นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้ เพียงเท่านี้นะครับกับปลาตัวนี้ ก็มา เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าสิไปใสมาใส ลงหมายใด ก็ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์ทุกๆท่านนะครับเนาะ กะผม นาโต้งฟิชชิ่ง สิขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะกับปลาตัวนี้ครับผม เจอสองขอเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ